สนับสนุนโดย The Fabric อยุธยา แหล่งรวมผ้าทุกชนิด ผ้าเมตร ผ้ากิโล ซับในและอุปกรณ์ผ้า และอุปกรณ์ตัดเย็บทุกชนิด แหล่งรวมงานช่างและศูนย์รวมอุปกรณ์ช่างเย็บผ้า สั่งซื้อออนไลน์โทร 0814334339 สวัสดีครับ พบกันกับช่อง TURUNMUTHU นะครับ ก่อนจะไปกดชมคลิปกันนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง Toyota Majesty นะครับ ที่ห่างหายไปจากตลาดเมืองไทยร่วม 2 ปีนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวแว่วๆมาว่า Toyota Motor ประเทศไทยนะครับกำลังใช้กำลังภายในนะครับ คุยกับ Toyota Motor ญี่ปุ่นที่จะนำรุ่นนี้กลับมาจำหน่ายประเทศไทยอีกครั้งนะครับ โดยให้ทำการแก้ไขเรื่องเบาะนั่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลเกียร์ที่เป็นปัญหาไม่ผ่านกฎหมายภาษีของประเทศไทยนะครับ แต่ต้องมาดูกันว่า Toyota Motor Thailand นั้นจะมีกำลังภายในแค่ไหนที่ทำให้ Toyota Motor ญี่ปุ่น ยอมแก้ไขดีไซน์ในเรื่องเบาะเพื่อให้ประเทศไทยนั้นสามารถขายได้นะครับ แต่ถ้ามันสำเร็จนะครับ มันก็จะผมคิดว่ามันน่าจะมากับตอน Minor Change ครับ มันน่าจะมาขายตอน Minor Change เนื่องจากการ Minor Change เนี่ยมันจะมีการแน่นอนมันต้องมาแน่สิ่งที่ขาดหายไปคือฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมมาแน่ๆนะครับผมอาจจะเรื่องของแก้ไขเบาะนั่งคู่หน้าใหม่ให้นั่งได้จริงครบ 11 ที่นั่งนะครับ อาจจะต้องออกแบบดีไซน์คอนโซลเกียร์ใหม่สำหรับตลาดประเทศไทยนะครับ เพื่อให้ผ่านกฎหมายข้อนี้นะครับผม ส่วนจะได้มาขายหรือไม่มาขายนะครับ ต้องมาดูว่ายอดขายของ Toyota Motor ประเทศไทย แล้วก็ตลาดรถตู้ของไทยนั้น จะสามารถประสบความสำเร็จได้หรือไม่ถ้า Toyota Motor ประเทศญี่ปุ่นมองนะครับ ศักยภาพ ถ้าสำเร็จเราจะได้เห็น Toyota Majesty Minor Change เข้ามาขายในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับผม มาแน่ๆ ถ้า Minor Change ผมคิดว่าออปชันที่ได้อาจจะมีลุ้นกับ Sunroof นะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถูกไม่ถูกอันนี้ต้องมารอดูตอนที่มาจริงๆนะครับ ส่วนเบาะนั่งที่เป็นรองน่องมีอยู่แล้วครับ มันจะต้องปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ ถ้ารุ่น Minor Change แน่นอน แล้วก็ในส่วนที่คิดว่าจะได้ออปชันเพิ่มก็ในเรื่องของไฟหน้า ไฟท้ายกันชนหน้ากระจังหน้านะครับ แล้วก็กันชนท้ายต้องมีการออกแบบดีไซน์ใหม่ในเรื่องของการ Minor Change นะครับผม และก็ไม่แน่นะครับในความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่าจะถูกหรือผิดอันนี้ไม่แน่นะครับ แค่แสดงความคิดเห็นก็มาร่วมกันคอมเมนต์กันในท้ายคลิปก็ได้นะครับ ว่าเครื่องยนต์ Mid Hybrid ดีเซลใน Fortuner จะถูกบรรจุลงใน Toyota Majesty หรือไม่ เพราะว่ามีกระแสว่า Toyota จะทำเครื่องไฮบริดลงในพวก Revo แล้วก็ Fortuner นะครับผม ก็มาดูว่าจะ minor change แล้วจะใช้ขุมพลังเดิมหรือไม่ เพราะอายุตลาดก็ตอนนี้ก็ นะครับก็ใกล้เคียงที่จะ minor change แล้วเนาะ Majesty นะครับมาดูในตลาดญี่ปุ่นว่าเขาจะ minor change แล้วเมื่อไหร่และประเทศไทยจะมีลุ้นได้ขายหรือไม่นะครับผมแล้วก็มาคอยติดตามกันแต่ตอนนี้มีข่าวแน่ๆว่า กำลังจะ ต่อรองนะครับว่าให้ได้นำมาขายประเทศไทยอีกครั้ง เพื่อมาฟาดฟันกับ Hyundai Staria ที่ครองตลาดอยู่เจ้าเดียว นะครับ ส่วนเรามาดูออปชันของรุ่นที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวนี้มันมีออปชันอะไรบ้างที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ก็จะมีไฟหน้า LED นะครับ ไฟท้าย LED นะครับผม พร้อมกับ Light Guiding นะครับ ในส่วนของเรื่อง กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้า โครเมียมนะครับ ลายคล้ายๆ Toyota Alphard นะครับทำให้มันดูเหมือนหรูกันนะครับผม ในส่วนของล้อก็เป็นล้อขอบ 17 นะครับ ที่มีมาให้ในโฉมปัจจุบันพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้า เบาะนั่งแบบ VIP พร้อมรองนั่งนะครับ แล้วก็ไฟ Ambient Light ระบบ DVD นะครับ Apple CarPlay มาครบนะครับ ไฟหน้า Daytime Running Light นะครับ ที่มีให้ในตอนนี้นะครับ รุ่นนี้พร้อมกับช่วงล่างที่นิ่มนวลนะครับผมให้ความสบายในสะดวกสบายทุกการเดินทางนะครับ ตัวนี้ Majesty อ่ะผมบอกเลยว่านิ่มกับ Hyundai Staria นะ ถ้าใครเคยลองนั่งแล้วจะรู้ แต่ช่วงล่างเป็นคนละแบบกันเลยนะในส่วนของแอร์ครับก็มีระบบฟอกอากาศนะครับมาให้นะครับ แล้วก็ไฟดาวไลท์ในการอ่านหนังสือนะครับ ในส่วนของบันไดชายล่างก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะครับ เวลาลง นะครับให้ความสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางและก็ความหรูหรานะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะมีระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ Toyota Safety Sense มาให้ครบอยู่แล้วในรุ่นปัจจุบัน แต่มันไม่เป็นระบบหน่วงพวงมาลัยนะ รุ่น Minor Change ผมว่าได้แน่นอนระบบหน่วงพวงมาลัยนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนของ Revo คือใช้เบรกในการทำให้พวงมาลัยหักเลี้ยวกลับมานะครับผม ในส่วนเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลนะครับ มาตรฐานอยู่แล้วในรุ่นนี้นะครับ หน้าจอ DVD นะครับก็เป็นทั้งระบบแผนที่นำทางนะครับ เล่น DVD ได้มาตรฐานที่รถตู้ที่ควรจะมีอยู่แล้วครับ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยควบคุมวิทยุควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ควบคุมอัตราสิ้นเปลือง พร้อมกับระบบ Cruise Control Radar Dynamic ที่สามารถ ลดหลั่นความเร็วตามรถคันหน้าได้นะครับ ที่มีมาให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ แล้วก่อนที่จะถึงการชนนะครับ ตัวนี้มีมาให้แล้ว แต่ Cruise Control ไม่ได้เป็นแบบ All Speed นะโฉมเก่า ถ้าตัวนี้ change น่าจะได้แบบ All Speed มาแล้วนะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆที่มาบรรจุลงนะครับ แล้วก็มีระบบเตือนถอยหลังนะครับ เมื่อรถคันหลังวิ่งผ่านมานะครับ จะมีระบบแจ้งเตือนนะครับใน Toyota Majesty นะครับผมให้เกิดความปลอดภัยยิ่งขึ้นถุงลมรอบคันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 9 ลูกนะครับ ตัวนี้ ก็เขาก็จะสื่อสารในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทาง แล้วก็ความสะดวกสบายของตัวรถนะครับ ในส่วนเวอร์ชั่นปัจจุบันก็จะมีขายอยู่สีขาวสีดำนะครับ แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยให้ดูก็คือเขามีเบาะแบบ 9 ที่นั่งด้วย จริงๆประเทศไทยน่าจะผ่านกฎหมายจะทำให้ได้เราได้นั่งรถที่เนาะเบาะดีๆไม่ต้องมานั่ง 11 ที่นั่งแบบเบียดๆนะครับ วันหน้าอาจจะมีการแก้กฎหมายก็ได้นะครับ เราอาจจะได้ใช้รถตู้ 9 ที่นั่งที่มันสมบูรณ์แบบ พร้อมกับเบาะรองน่อง VIP นะครับ ซึ่งบางประเทศนี่เป็นรองน่อง VIP 4 ที่นั่งเลยนะ ตัวนี้โอ้โหมันเลิศสุดๆ แต่ถ้ามาประเทศไทยราคาคงพุ่งกระจายนะครับผม ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ก็พับเบาะแล้วบรรทุกสัมภาระได้เยอะนะ ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่ใครใช้ PPV อยู่แล้วก็รู้สึกมันแออัดนะครับ ลองมาเปลี่ยนเป็นรถตู้ดูแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โหความกว้างขวางเป็นยังไงนะครับ การขับขี่ก็ไม่หนีจาก PPV ครับ เพราะว่ามันสูงอยู่แล้วรถตู้นะครับ ผมจะอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ ในส่วนเครื่องยนต์ก็ 2.8 ลิตรนะครับ ตัวนี้ตัวเก่าพร้อมกับช่วงล่างหน้าเป็น อิสระนะครับ หลังเป็น torsion beam ไม่ใช่โทษครับ เป็น torsion นะครับผม เป็น torsion แบบ five link นะครับ ก็โอเค คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันท้ายคลิปนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ